เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Super Gamer Channel นะครับ แล้ววันนี้นะครับ Cookie Run ได้อัปเดตคุกกี้ตัวใหม่เข้ามานะครับ ก็คุกกี้ตัวนี้ก็คือ Mint choco นั่นเองครับ ก็ความสามารถนะครับ ก็คือในในเวลาเราเริ่มเกมไปเนี่ยครับ มันจะสีไวโอลินแล้วจะมีเหรียญสองชนิดก็คือเหรียญเล็กกับเหรียญใหญ่ สามารถสร้างเหรียญกลางอากาศนะครับ และเมื่อเราไม่ชนสิ่งขวางเลยวิ่งไปเรื่อยความเร็วพื้นฐานก็จะเพิ่มขึ้น และสร้างเหรียญมากขึ้นด้วย แต่ถ้าชน ก็ความเร็วจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ส่วนเพชรมีสองตัว มิสโดเรมีกับมิสเตอร์ฟาซอลลาทีนะครับ ความสามารถก็คือมิสโดเรมีเนี่ยมันจะใช้เหรียญห้าร้อยเหรียญเปลี่ยนให้เป็น potion party เยลลี่ดาวตามเวลาที่กำหนดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดตอนเวลาใกล้กำหนดเรียบร้อยแล้ว เมื่อเหรียญนั้นมีต่ำกว่ากำหนดความสามารถมันจะไม่แสดงผล ไอตัวมิสเตอร์ฟาลาทีนะครับ ความสามารถก็คือผลิตเหรียญยักษ์วิ่งด้วยความเร็วแสงนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าจะถ้าเกิดมีหนึ่งในสองตัวเนี้ย มันจะแสดง power บวกด้วยนะครับ ถ้ามีสองตัวมาแสดง power บวกสองรอบ ก็ power บวกนี่คือจะมาสร้างหัวใจพร้อมขวดเลือดห้าอย่างนะครับ ก็เรามาใช้มิสโดเรมีไปเล่นกันดีกว่า เอาเอา episode ใส่สามดีกว่า ดูเหมือนมันจะเยอะดีใช้มงกุฎเยลลี่หลากสีเพื่อเพิ่มคะแนนเยลลี่ดาว นี่มา test เอา เล่นไปก่อน คอยดูนะครับ โอเค ฉากพื้นหลังเสียงพื้นพื้นหลังมันจะเป็นอย่างเงี้ย อ่า โอเค ก็เข้าใจความสามารถมันแล้วนะ ส่วนที่ผมไปเห็นในเฟซอะไรพวกเนี้ยมาก็คือแบบว่าที่เขาถามกันว่าทำไมมีมิสโดเรมีหรือมิสเตอร์ฟาซอลลาทีแค่ตัวเดียวแล้วมันแสดงผลของของความสามารถมันนะครับ ก็เขาทำมาอย่างเงี้ยครับ มันไม่เหมือนของกากาโอะ กากาโอะต้องมีสองตัวรวมกันถึงจะแสดงผลนะครับ นี่ครับ ก็ต้องรอเหรียญครบห้าร้อยก่อนละความสามารถของมิสโดเรมีจะแสดงผล เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยก็ได้เองครับ ขวดเลือดของมิสโดเรมีดูดได้นะครับ แน่มาช่วยแล้วนะครับ เป็นแบบเมื่อกี้แหละครับ นะมาอีกรอบแล้ว เพราะผมมีสองตัวก็เลยมาช่วยสองรอบ ถ้าเกิดใครมีตัวเดียวก็มาช่วยรอบเดียว โอเค bonus time ครับ อืม ตายแล้ว ไปต่อไป อะไรเนี่ย อ๋อ หลังอีเวนต์ อืม ต่อ อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว ก่อนที่ผมจะเล่นตัวนี้ก็คือมีอีเวนต์สงกรานต์มานะครับ ก็คือเก็บหยดน้ำ ก็ได้ ตอนนี้มาแล้ว ถ้าเกิด ใครที่สงกรานต์อยู่บ้านแบบไม่ ไม่อยากไปเล่นข้างนอกก็เล่นสงกรานต์ใน Cookie Run เลยครับ เหมือนผมนี่แหละ ผมเล่นสงกรานต์ใน Cookie Run ก็คือเก็บหยดน้ำ แต่ตอนนี้ไม่ ไม่ค่อยได้เก็บก็เลย ได้รางวัลน้อยหน่อย ช่างมันเถอะ เปลี่ยนสมบัติกัน แถมเหรียญไปแล้วกัน โอ้ ไปเล่นกันเลย โอเค ก็ combo โบนัสของ โกมินช็อกโก้กับมิสเตอร์ฟาซอลทีเนี่ยมันจะแถมเหรียญให้สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนมิสโดเรมีเนี่ย มันจะเมื่อได้เหรียญจะได้คะแนนเพิ่มนะครับ ผมลืมบอกไป ก็ไอเหรียญความเร็วแสงของมิสเตอร์ฟาซอลทีจะแสดงผลไม่นานเท่าไหร่ เมื่อได้รับความเร็วมันจะวิ่งด้วยความเร็วแสงแค่แป๊บเดียว วิ่งไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เลิกแล้ว เดี๋ยวก็ ไอเทมก็จะหมดแล้ว ก็ใครที่แบบ เป็นมือใหม่เนี่ย อยากจะซื้อคุกกี้เก็บตังค์สักหน่อยก็ซื้อตัวนี้เลย ผมแนะนำ อย่าไปซื้อชีสเค้ก ชีสเค้กปลดง่ายจะตาย ตัวนี้ปลดยาก นอกจากพวกที่เล่นมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วมั้ง อาจจะซื้อคุกกี้ไว้หมดแล้ว เหมือนกับผมนะผมเล่นมาตั้งแต่ซีซั่นแรก ตั้งแต่ตอนไหนวะ อีเวนต์ อีเวนต์หยดน้ำสงกรานต์ของปีที่แล้ว โอ้ย เมมเต็ม เตือนจังเลย เย้ โอ้โห มันเลย ดูดูดู เสียงเพลงเพราะดี อันนี้เป็นแบบเพลงบรรเลงของมินช็อกโก้ แบบบรรเลงไวโอลิน ส่วนของล็อกสตาร์นี่มันเป็นเพลงกีตาร์ เพลงล็อกล็อกมันมัน โอ้ยไม่เป็นไรหรอกครับ ใครที่ชอบแบบมันๆก็ไปเล่นล็อกสตาร์ ใครที่ชอบแบบ บรรเลงก็ เล่นตัวนี้นะครับ ก็ส่วนต่อไปศุกร์ต่อไป ไม่ใช่ศุกร์ต่อไปดิ อีกสองอาทิตย์ข้างหน้าในศุกร์นะ จะเป็นตัวอะไรก็ไปลุ้นเอาแล้วกัน หรืออาจจะเป็น episode สี่ก็เลยก็ได้ ผมนี่เดาเอาไว้เลย อาจจะเป็นคุกกี้ใหม่ หรือว่าเป็น episode สี่ก็เดาเอากันแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ รายการ Super Gamer Channel อ่ะ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ